สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ คุณแม่กับป๊าป๊า
ครับ
พาน้อง
ไหนนี่อาจารย์
กันกันกับพี่กรณ์
โอ้เต็มหมดเลย
นะคะมาเที่ยวที่เกาะพะยาม แล้วตรงนี้คือ อะไรนะคะป๊าหินทะลุค่ะ
หินทะลุ
จังหวัดระนองนะคะ บรรยากาศ สดชื่นมาก
เนี่ยเธอ ดูนี่
ต้นไม้ อือหือ ป่าเขา พี่ชายที่บอกว่าไม่อยากมา เป็นไงคะทุกคนดู ดูความจริง เล่น ไม่อยากขึ้น เป็นอย่างนี้ตลอดค่ะ
มันจะตาย
เจอพายไทยนี่นะ
โอเค
เอาไม่ได้
มันต้องคนเฝ้าคนหนึ่งนะคะ ที่นี่ธรรมชาติสวยงาม
ไปกันกันไป
นะคะ มีคนมาเที่ยวน้อยมาก
กันมา
เพราะช่วงนี้โควิดคนก็นักท่องเที่ยวก็ยังมาไม่ได้ค่ะ แต่ว่า
ไอ้นะ
เราอยากช่วยช่วยกันนะคะ
ตาย
คนไทยต้องมาเที่ยวไทย
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องอาจารย์กันค่ะ
ค่ะ
นี่เรามีเสื้อเนซึโกะด้วยวันนี้เราจะไป
เอาเนซุโกะมาเล่นน้ำ
ที่เกาะ
เราเรามาเที่ยวที่เกาะกัน เพื่อนๆรู้แล้วค่ะ อันนี้คือเขาทะลุค่ะ ลูกหินทะลุค่ะ เพราะว่าทะลุเพราะอะไรนู่นไปดูเลย เขาจะเป็นรูอ่าฝั่งนู้นด้วยค่ะ พี่ชายสนุกมากโอ้เจออีกแล้วเหรอครับ
ไอ้เจ๊ นี่ก็เย็น
อย่าเพียงครับ ไม่ได้ค่ะ อันตราย ทุกคนไม่เล่นตามนะคะ พี่กันไม่เล่นแม่ไม่แกล้งแม่ครับ นี่แล้วดูที่พื้นบอกเพื่อนดิ คือเป็นอะไรคะสีชมพูเนี่ย
ฮะ
ไม่ใช่ทรายใช่ไหมก็คือเปลือกหอยค่ะ จริงๆแล้วเป็นเปลือกหอยสีชมพู
ไหน เออ
สนุกสนานมาก
อย่าอย่าอย่า
สนุกสนานมากๆนั่นเริ่มแกล้งกันแล้วค่ะ ธรรมชาติเขายังสวยงามอยู่นะคะ โอ้โห เดี๋ยวสักพักมัมมี่จะลงไปแล้วครับอู้ โอ้ยหินต้นนี้สักดูสิ ที่แท้คืออะไร ที่แท้คือ หอยนะคะหินสีชมพูตรงนี้ ช่วงนี้น้ำกำลังขึ้น ครับผม
หอย
เจอหอยครับ
จะกินจีหอย
หอยกินได้เหรอครับ
อยากอยากกินจีหอย
เต็มจีหอยนะครับ ขอดูครับ
จีหอย
โอ้โห
สมบูรณ์
สมบูรณ์ครับ ดูดพี่ปอนอยู่นู่นครับ ตาเชอรี่อยู่ตรงนู้นครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดู คุณแม่ดำเนินรายการแทน เพราะว่าโอ้แม่เจอหอย ขอดูนะคะ อืม ว้าว ทุกคนดู ธรรมชาติของเขาแบบสุดยอดมาก มีสาหร่ายทะเลด้วยเหรอ อืมป่าโกงกาง อ้าวตาชรีมาจองอยู่ตรงนี้แล้ว นู่นค่ะ พี่ปอน
ไปดู
เกาะเขา ลายล้อม นี่ ด้วยธรรมชาติ มีนกเงือกด้วยนะคะเมื่อเช้า ต้องใช้ความพยายามจริงๆสมชื่อเกาะ ฟังเสียงคลื่นเลย โอ้ อยากให้ทุกคนมาจริงๆค่ะ การเดินทางเราต้องข้ามเรือ ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงหรือสี่ห้านาทีถ้าเป็นเรือสปีดโบ๊ทเรือเร็ว แต่เมื่อคืนเรามากัน ดึกหน่อย ทุ่มครึ่งทุ่มกว่ามาถึงนี่ก็ใช้เวลาชั่วโมงหนึ่ง ก็ท้องฟ้าก็น่ากลัวอยู่เมื่อคืนเหมือนฝนจะตก แต่เราก็ผ่านพ้นไปได้ค่ะ อุปสรรค นะคะ วันนี้เราก็ มี ญาติญาติมาด้วยกันนะคะมาเที่ยว
บูนบูน
ที่รีสอร์ท
บูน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 
นะคะ
บูน บูน ตาเล่นน้ำด้วยเหรอ
ตาเล่นน้ำเลยครับ <laughs>
หนูก็เหมือนกัน
เป็นไงคะสนุกไหมคะกันกันทิ้งเพื่อนเลยนะคะ เหรอ โอ้ตรงนู้นก็เป็นเนินหินแต่เดินต้องระวังหน่อย แม่พาไปดู ไม่ลึกมากเท่าไหร่พอไล่ เดี๋ยวต้องระวังหินนะครับ ยุย ตะลุย นี่ เราเจอ ต้นไม้ละ โอ้ my god นี่ของจริงจากธรรมชาติเลยนี่ เกาะกัน สวยงามมากเลย อืมนี่ด้วยกล้วยไม้ กล้วยไม้ที่อยู่ข้างบนเห็นไหมความชุ่มชื่นข้างบนด้วยนู่น อ่า ทีนี้เดี๋ยวเรา เดินไปดูตรงนู้นสิ กันกันค่ะสนุกไหม ปีหน้ามาไหมคะ
ไม่รู้
ยังไม่รู้เลยค่ะ โอ้โหหินทะลุโน่นโน่นโน่น ไปได้อีก
โอ้ ป้าหนู
หืม
เราจะเล่าก่อนก่อนที่เราจะทำนะคะ
ยืนตรงนู้นค่ะเล่าเลยค่ะตรงโขดหิน
ท่องเที่ยวสุดสัปดาห์มีเยอะมากเลยนะสัปดาห์นี้
ค่ะ สัปดาห์นี้มีเยอะมากใช่ไหมคะ
ก็คือเราขอบอกนะป้าเราจะพาไปสวนเมลอน
ว้า
ใช่แต่ว่า
กระซิบกระซิบ
แต่ว่าหลัง
เรากระซิบนะเนี่ยไม่มีใครได้ยิน
หลังจากวันพรุ่งนี้นะ
ไม่มีใครได้ยินเราเลยนะ
โอ้พ่อได้ยินไปแล้ว
อื
นี่เราต้องปล่อยผมก่อนสะบัดสะบัดสวยๆหน่อย
ม สะบัดสะบัด ไปค่ะ
จากนั้นเราก็เล่นเกาะน้ำกัน
ขี่ขี้เสือเครื่องหมุดกุด ไปแล้วไปแล้วค่ะน้ำใสมาก โน่นพ่อสอนลูกว่ายน้ำ หินเยอะไหมตรงนู้น เจ็บเท้าไหม โอ้โห เจ็บแน่ๆเลย อ่า พาเพื่อนๆไปดูนะคะ หินทะลุจริงๆ ฟิวฟิวฟิวเอาน้ำลงน้ำลงน้ำลง อ๋อ ดูนะ ขึ้นอีกแล้ว ขึ้นอีกแล้ว คลื่นแรงอยู่ อืม ฝั่งนู้นก็เกาะเหมือนกันหรือเปล่า อ๋อ ยาวไปถึงนู้นเลยค่ะ สวยงาม สวยงาม โอ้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  เราจะรอดไหม
เดินทรายง่ายกว่า
เดินทรายดีกว่าเนาะ
ครับ
พาทุกคนไปดู ของทรายแล้วแหละ
ทรายเรียบดี
อืม ที่นี่เขาทรายเขาละเอียด
ใช่
อุ้ย
แต่หินก็ไม่คมนะ
หินก็โอเคกว่าทางนู้น นี่ค่ะ ละเอียดไม่ละเอียด เราฟักให้ดูฮึบ นี่ค่ะ ของจริงเลย เพื่อนๆ ช่วงนี้มาได้แต่เราก็ต้องเซฟตัวเองเนาะ มาค่ะเดี๋ยวแม่พาไป เดี๋ยวก่อนนะคะ แม่พาเพื่อนๆมาดูก่อน เพราะว่าเกาะนี้ต้องพยายามจริงๆถึงจะมาได้นะคะ โอ้ my god Oh my god
ผู้โดยสารโปรดรอก่อนนะคะ
ฝั่งนี้ก็เขียวเลยค่ะ น้ำทะเลใสจนเขียวไปเลย นะคะ น่าลงไปเล่นมาก ค่ะ ดื่มด่ำกับธรรมชาติฟังเสียงน้ำ ใสจริงๆ มีปูด้วยค่ะ มีปูมีปลาครบ สวยจริงๆยอมรับเลย นู่นเขาทะลุทะลุไปทางโน้นแล้วค่ะ ไม่ได้มีใครมาง่ายๆค่ะ ต้องใช้ความพยายาม เดินลัดเลาะก่อน เดี๋ยวแม่พาไปดูตรงนู้นค่ะ โอ้โห ขอพักหน่อย ว้าว ว้าว Amazing ว้าว นู่นค่ะ ก็จะมีบ้านคนอยู่ตรงนู้นด้วย อืม โอเคค่ะทุกคน อย่างนั้น อี พี นี้แม่นกขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอ อี พี ถัดไปค่ะ บ๊ายบาย